ย้อนรอยเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัวอากาอิ ชูอิจิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันค่ะ เชื่อว่าเรื่องราวอันน่าเศร้านอกจากครอบครัวของมิยาโนะชิโฮแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวในครอบครัวของอากาอิ ชูอิจิอีกคนนะคะ ที่แฟนๆการ์ตูนเรื่องนี้ให้ความสนใจอย่างมากมาย และวันนี้แอดมินก็จะมาย้อนรอยเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัวนี้ให้ดูกันค่ะ ซึ่งใครที่รู้เรื่องราวดีอยู่แล้วนะคะ ก็มาทบทวนความจำตรงนี้ร่วมกันหน่อยค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้รู้กันนะคะ เริ่มต้นจากมากกว่า 32 ปีที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ทราบว่ากี่ปีมาแล้ว อากาอิ ซึโตมุและเซระแมรี่ได้พบเจอและแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันที่ประเทศอังกฤษ และเซระแมรี่นะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของสามี ซึ่งชื่อของเธอในตอนนั้นก็คืออากาอิแมรี่ และทั้งสองคนก็เป็นคนของหน่วยงาน MI6 ต่อมาเมื่อ 32 ปีที่แล้วนะคะ แมรี่ก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนโต นั่นก็คืออากาอิ ชูอิจิ และเมื่อ 28 ปีที่แล้ว หลังจากลูกชายคนแรกอายุได้ 4 ขวบ แมรี่ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายอีกคนนึงก็คืออากาอิ ชูคิจิ จากนั้น 17-18 ปีที่แล้วนะคะ ฮาเนดะโคจิก็ถูกฆ่าตายในอเมริกา ด้วยยาพิษอะโพท็อกซิน 4869 พ่อของเขาซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ และเป็นเพื่อนสนิทของอากาอิ ซึโตมุ ก็ได้ไหว้วานให้อากาอิ ซึโตมุเข้ามาสืบหาการตายของฮาเนดะโคจิ ซึ่งจังหวะนั้นแมรี่เองก็กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 อยู่ ฝ่ายอากาอิ ซึโตมุตอบรับคำขอของเพื่อนและเดินทางเข้ามาสืบคดี และพอเขารู้ตัวว่ากำลังเข้าไปพัวพันกับกลุ่มคนอันตราย ซึ่งด้วยความที่เป็นห่วงลูกและเมียนะคะ เขาจึงได้ส่งเมลมาบอกครอบครัวของเขา ให้ออกจากประเทศอังกฤษแล้วมาหลบอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะคิดว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย ซึ่งแมรี่นะคะก็ได้พาตัวเองที่กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ และลูกชายทั้งสองคนของเธอเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น หวังว่าสักวันอากาอิ ซึโตมุจะตามมาหาพวกเขาจนเจอ โดยหลังจากนั้นนะคะอากาอิ ซึโตมุก็หายตัวไปไม่มีใครหาพบ หลายคนจึงสันนิษฐานว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว ซึ่งตอนที่ออกเดินทางมาที่ญี่ปุ่นนั้นแมรี่มีอายุ 36 ปี อากาอิ ชูคิจิมีอายุ 11 ปี มาซึมิยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในท้อง และอากาอิ ชูอิจินะคะ พี่ชายคนโตที่ตอนนั้นมีอายุราวๆ 15-16 ปี ก็อยากจะตามสืบหาการหายตัวไปของพ่อนะคะ เขาจึงตั้งธงว่าจะไปอยู่ที่อเมริกา จากนั้นก็จากครอบครัวที่ญี่ปุ่นและมุ่งหน้าไปที่อเมริกา โดยเขาทำงานหารายได้พิเศษและส่งตัวเองเรียนไปด้วย และมีความมุ่งมั่นว่าจะเข้าร่วมกับ FBI เพื่อสืบสวนการหายตัวไปของอากาอิ ซึโตมุ และหวังว่าจะคลี่คลายคดีและความจริงให้ได้ ต่อมานะคะราวๆ 16-17 ปีที่แล้วนะคะ มาซึมิก็คลอดออกมาในประเทศญี่ปุ่น และเมื่อ 15 ปีก่อนนะคะ มาซึมิและชูคิจิก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเซระ ซึ่งเป็นนามสกุลของแม่แทนนามสกุลอากาอิของพ่อ และชูคิจิก็เริ่มเข้าโรงเรียนมัธยมนะคะ โดยใช้ชื่อว่าเซระชูคิจิ ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ ชูคิจิก็จบการศึกษาในระดับมัธยมปลาย และเปลี่ยนไปใช้นามสกุลไฮเดดะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะคะ แมรี่ มาซึมิ ชูคิจิ และอากาอิ ชูอิจิก็ได้นัดเจอกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานถึง 7 ปี โดยถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของอากาอิ ชูอิจิ และเซระ มาซึมิ โดยตอนนั้นนะคะ อากาอิ ชูอิจิก็ได้กรีนการ์ดและได้รับสัญชาติอเมริกันอย่างสมบูรณ์ และกำลังจะเข้าร่วมเป็นคนของ FBI ซึ่งตอนนี้แหละค่ะที่ครอบครัวนี้ได้เจอกับคุโด้ ชินอิจิกับโมริ รัน ที่ไปเที่ยวที่ชายหาดพอดีด้วย ต่อมานะคะเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน อากาอิ ชูอิจิ ซึ่งตอนนั้นนะคะเขามีอายุ 27 ปี ก็ได้เริ่มแทรกซึมเข้าในองค์กรชุดดำ โดยเข้าทางมิยาโนะอาเคมิ ต่อมานะคะเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เซระมาซึมิก็เห็นอากาอิ ชูอิจิในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นนะคะเขามากับสกอตและเป็นเวลาเดียวกันกับที่มาซึมิเห็นอามุโร่โทโอรุด้วย 3 ปีที่แล้วนะคะแมรี่ก็ได้ข่าวของสามีว่าเขาไปโผล่ในลอนดอน เธอจึงรีบออกเดินทางไปที่อังกฤษทันที และเธอก็ได้พามาซึมิไปด้วย และให้มาซึมิเรียนมัธยมที่อังกฤษ 2 ปีก่อนนะคะ อากาอิ ชูอิจิถูกองค์กรจับได้ว่าเป็นคนของ FBI และถูกไล่ออกจากองค์กรชุดดำ และต่อไปนี้นะคะก็เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเรียงลำดับเรื่องราวจากหลังจากอากาอิถูกไล่ออกจากองค์กรชุดดำและ FBI จับตัวคีได้ โคนันและอากาอิก็ได้รู้ว่าคีก็คือคนของ CIA จึงวางแผนร่วมกันส่งคีคืนกลับสู่องค์กร และวางแผนแกล้งตายของอากาอิ ชูอิจิ จนแผนแกล้งตายสำเร็จนะคะ และอากาอิก็ได้ปลอมตัวมาเป็นโอกิยะซึบารุ พอหลังจากนั้นไม่นานนะคะ แมรี่ก็ตัดสินใจมาพบกับอากาอิซึโตมุที่สะพานวอล์กฮอลล์หน้าตึกสำนักงานใหญ่ของ MI6 และแมรี่ก็ได้รู้ว่าซึโตมุนั้นเป็นตัวปลอม โดยเบลมอสปลอมตัวมาเป็นอากาอิซึโตมุ เพื่อล่อให้แมรี่ออกมา และเมื่อได้เจอกันเบลมอสก็เอายาอะโพท็อกซิน 4869 ให้แมรี่กิน หวังจะฆ่าเธอให้ตาย แต่แมรี่ก็ตกลงไปในแม่น้ำเทมส์ จากนั้นเธอก็กลับไปหามาซึมิตอนที่ตัวหดเล็กลงเป็นเด็กม.ต้นไปแล้ว หลังจากที่แมรี่กลับไปที่ห้องของมาซึมินะคะ ในระหว่างที่กำลังคิดหาหนทางออกกันอยู่นั้น แมรี่และมาซึมิก็ได้เห็นโคนันออกสื่อที่ถ่ายทอดสด การแข่งขันวิมเบิลดันของมิเนวากราส ซึ่งทั้งสองแม่ลูกจำได้ในทันทีว่า เด็กผู้ชายคนนั้นเหมือนกับเด็กชายที่เคยเจอกันที่ชายหาดเมื่อ 10 ปีก่อน พวกเขาสองแม่ลูกจึงคาดเดาว่าโคนันก็น่าจะได้รับยาตัวเดียวกันกับที่แมรี่เพิ่งได้รับมา จากนั้นสองแม่ลูกจึงเดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่นและเข้าพักตามโรงแรมต่างๆ เพื่อที่จะเข้าใกล้โคนันและเพื่อที่จะพูดคุยตกลงและสืบหายาแก้พิษทำให้คืนร่างเดิม สำหรับชูคิจินั้นก็ได้มีชื่อเสียงและเป็นนักเล่นโชงิชื่อดัง ต่อมานะคะมาซึมิมั่นใจว่าโคนันมียาทำให้สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ แมรี่จึงสั่งให้มาซึมิเอายานั้นมาจากโคนัน หรือไม่ก็หาทางพบกับคนที่ทำยาแก้พิษให้ได้ และคนที่มาซึมิสงสัยก็คือไฮบาระนั่นเอง และในตอนนี้นะคะสำหรับมาซึมิเอง เธอยังไม่รู้ว่าพี่ชายคนโตของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่หลายครั้งการได้เจอกับโอกิยะซึบารุมันก็ทำให้เธอนึกเรื่องบางอย่างของพี่ชายคนโตได้ และเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าพี่ชายคนรองกลายเป็นนักเล่นโชงิชื่อดังไปแล้ว ถึงแม้ว่าเธอกับพี่ชายคนรองจะคุยโทรศัพท์กันบ่อยๆก็ตามสำหรับฝ่ายอากาอิชูอิจินะคะ รู้ว่ามาซึมิก็คือน้องสาว และก็พยายามปรามเธอแบบอ้อมๆ ไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับไฮบาระ ซึ่งอากาอิชูอิจิก็ยังคงติดต่อกับฮาเนดะชูคิจิอยู่ ซึ่งตอนนี้อากาอิชูอิจิดูเหมือนว่า น่าจะเริ่มรู้แล้วว่าแม่ของตัวเองตัวหดเล็กลง แต่ก็ยังไม่ได้เจอกันตรงๆ ฝ่ายเซระแมรี่นะคะ เธอได้รู้ว่าลูกชายคนรองกลายเป็นนักเล่นโชงิชื่อดัง เพราะเธอมักจะดูการแข่งโชงิของเขาบ่อยๆจากรายการโทรทัศน์ แต่กับลูกชายคนโตเธอยังไม่ได้พบเจอหรือพูดคุยกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นไทม์ไลน์เรื่องราวของครอบครัวอากาอินะคะ ปูทางก่อนที่เราจะได้ดูโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 24 ที่กำลังจะออกฉายในปีหน้า หากไม่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกนะคะ หากตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดนะคะแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เพราะเนื้อเรื่องย้อนไปมากว่าที่จะเรียบเรียงออกมาได้ก็หลายวันเลยทีเดียวค่ะ หากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้แอดมินต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบกันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ